ท่านผู้ชมคะ เราทุกคนล้วนต้องการมีสุขภาพที่ดี แต่จะมีสักกี่คนที่เข้าใจพื้นฐานการมีสุขภาพที่ดีอย่างแท้จริง เพราะในปัจจุบันความรีบเร่งได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น หลายคนต้องรีบออกจากบ้านแต่เช้า เพราะกลัวไปทำงานสาย จนเราลืมให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารเช้าไป บางคนมักจะพูดว่ายังไม่หิวหรือไม่มีเวลา แต่อย่าลืมนะคะว่าอาหารมื้อเช้าเป็นมื้อแรกที่จุดประกายพลังงานให้กับร่างกายและความคิดของเรา ดังนั้นพลังงานที่ได้จากอาหารมื้อเช้าจะถูกนำไปใช้กับกิจกรรมต่างๆระหว่างวันทันที และสำหรับใครที่คิดจะลดความอ้วนด้วยการงดอาหารมื้อเช้านั้น ก็ต้องปรับพฤติกรรมการรับประทานใหม่นะคะ เพราะถ้าร่างกายขาดพลังงานจากสารอาหารมื้อเช้า ร่างกายจะดึงสารอาหารจากอวัยวะส่วนอื่นมาใช้ ทำให้ใบหน้าของเราเหี่ยวย่นก่อนวัย แล้วไขมันล่ะ ก็ยังสะสมอยู่ในร่างกายเหมือนเดิมเลยค่ะ
ทราบไหมคะว่าในช่วงเวลา 7 โมงถึง 9 โมง เป็นช่วงเวลาของอาหารเช้า และเป็นช่วงที่ร่างกายของเราต้องการสารอาหารมากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารอาหารที่ไปบำรุงสมอง เพื่อให้การเรียน การทำงาน มีประสิทธิภาพ แต่ถ้าสมองขาดสารอาหารในช่วงเช้า จะทำให้เกิดความจำเสื่อมได้ง่าย อาหารหลักที่จำเป็นต่อร่างกายมี 5 หมู่ หมู่ที่ 1 อาหารประเภทโปรตีน หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 ไขมัน หมู่ที่ 4 วิตามิน และหมู่ที่ 5 เกลือแร่ เราลองมาจัดรายการอาหารสำหรับมื้อเช้ากันดูนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ดื่มนมสด หรือเครื่องดื่มร้อนๆเพียง1แก้วเป็นอาหารเช้า นั้นยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ ลองเพิ่มไข่ดาว ไส้กรอก สลัดผัก หรืออย่างน้อยอาจเป็นขนมปังเพื่อเพิ่มพลังงาน แต่ถ้าเป็นอาหารแบบไทยๆ อาจเป็นโจ๊ก ข้าวราดแกง หรือก๋วยเตี๋ยว เป็นต้นค่ะ
โหมาเช้ากันจังเลย
นอกจากจะมาเช้าแล้วยังกินอาหารเช้ามาด้วย
พี่ก็เหมือนกันตั้งแต่กินอาหารเช้ามาเนี่ยรู้สึกว่าร่างกายไม่เพลียเลยปึงปังปึงปังตลอดเลยเนี่ย
น้ำหนักก็ลดลงด้วย
โอ้ นี่นะลดแล้วเรา
แหมพี่เพิ่งกินมาอาทิตย์เดียวลดลงตั้งขีดหนึ่งแน่
อืม
อืม
เห็นไหมว่ามันดีจริงๆ
โอ้
เห็นไหมผมลงสวยขึ้นด้วยเห็นไหม
หอมหอมตรงไหน
อันนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากตัวเราค่ะ ยังไม่สายเกินไปที่จะหันมาใส่ใจกับการรับประทานอาหารเช้า เพื่อเตรียมร่างกายให้พร้อมกับภารกิจที่ต้องพบในแต่ละวัน สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน รับประทานอาหารเช้า และมีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้า และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ